แต่มีการถามว่าคิดว่าไงด้วยนะ
อืม มันรอให้เราพูดมั้ง
เก่งมากมั้งเก่งมากเออร้อยเราพูด
จบตอนเนี้ยเดี๋ยวผมส่ง
แต่ทำไมกับแคนมันเก่งมากเลยมึงยังเคยแพ้กูยับอยู่เลยจำได้แคนเนี้ยมงกุฎเนี่ย ห้อง L ห้อง L ช้างห้อง
เนี่ยจบตอนเนี้ยเดี๋ยวผมส่งแบนให้
L ห้อง L ห้อง L
ไอ้ชั้นโดนซีไฟได้ไงเมื่อกี้นะ
พี่ว่าน่าจะปิดแล้วอ่ะช้าง
ปิดแล้วแหละไม่ทัน
เฮ้ยห้อง L 3เลย ห้อง L 3เลย โอ้โหเวลอีกแล้วเวลอีกแล้ว
เปิดบ้างปิดบ้าง
เวลอีกแล้วเวลอีกแล้ว หน้าหันด้วยหน้าหันด้วยหน้าหันเฉียงเฉียงนั่นไง
โอ้โหนั่นไงชัวร์เลย
นั่นไง นั่นไง
เมื่อกี้ผมถ่ายได้ช็อตนี้ผมถ่ายได้
นั่นไง นั่นไงหันด้วยหน้าหันด้วยหน้าหันเฉียงเฉียงนั่นไง
โอ้โหนั่นไงชัวร์เลย
นั่นไง นั่นไง
เมื่อกี้ผมถ่ายได้ช็อตนี้ผมถ่ายได้
นั่นไง นั่นไง